เป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่หลายๆคนนะคะคอยติดตามกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะหรือบิ๊กธิติวุฒิวารุณกับอดีตภรรยาสาวสวยหมอลำซิ่งชื่อดังค่ะอย่างทางด้านของแพรวพราวแสงทองนั่นเองนะคะที่ถึงแม้ว่าทั้งคู่นะคะจะมีการเลิกรากันไปสักพักใหญ่ๆแล้วก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าใดๆนะคะก็ยังคงมีชาวเน็ตคอยติดตามเรื่องราวของทั้งคู่อย่างต่อเนื่องเลยละค่ะคุณผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้นะคะหลังจากที่ได้มีการเลิกรากันไปค่ะทั้งคู่ก็ได้มีการโต้ตอบกันไปมานะคะผ่านทางโลกโซเชียลและล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้มีการไปออกรายการโต๊ะหนูแหม่มค่ะซึ่งในบางช่วงบางตอนของรายการนะคะพี่หนูแหม่มเนี่ยก็ได้มีการถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะว่ามีการวางแผนสำหรับอนาคตของลูกๆยังไงเพราะว่าแน่นอนทุกอย่างเนี่ยมันเกิดเป็นภาพอยู่ในโซเชียลที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละคนก็ไม่ได้แผ่วมีการเตรียมการสำหรับอธิบายให้ลูกฟังในอนาคตอย่างไรนะคะซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะก็ตอบนะคะว่าจริงๆเนี่ยเด็กสมัยนี้เก่งกว่าพ่อกว่าแม่เด็กเนี่ยเขาจะต้องเข้าใจและเรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ชีวิตจริงเนี่ยมันยิ่งกว่าละครเพราะฉะนั้นแล้วครอบครัวเราเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างของใครหลายๆคนก็ได้แต่ว่าลูกผมเนี่ยผมก็จะพยายามบอกเขาเสมอว่าหนึ่ง สอง สาม สี่พ่อแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะลูกพ่อแม่เนี่ยก็ยังรักหนูที่สุดเหมือนเดิมบทบาทหน้าที่เนี่ยก็เปลี่ยนไปแต่สิ่งที่สำคัญพ่อแม่ก็ปฏิบัติแล้วทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็เลี้ยงลูกเวลาลูกมาหาก็อยู่กับลูกให้มากที่สุดไม่ใช้พี่เลี้ยงเลยผมเนี่ยก็คือเลี้ยงเองอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรแบบนี้ก็คุยกับเขาเสมอว่าคือเราเนี่ยเป็นพ่อเธอนะเรารักเธอด้วยหัวใจแต่วันนี้เนี่ยพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่เป็นไรเหมือนเราเองเนี่ยเราก็เติบโตมาโดยที่ไม่มีพ่อแม่เลยซึ่งพี่หนูแหม่มนะคะก็ได้มีการพูดเสริมค่ะว่าเราเนี่ยก็ใช้วิธีการอธิบายในแต่ละวันและความเข้าใจของเด็กในยุคนี้เขาเริ่มเข้าใจนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ได้มีการพูดต่อค่ะบอกว่าเด็กทุกวันนี้เนี่ยเก่งแน่นอนนะคะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้มีการออกมาพูดถึงลูกๆอย่างน้องนาริตะกับน้องโตเกียวเอาไว้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้มีการเลิกรานะคะกับอดีตภรรยาอย่างสาวแพรวพราวแสงทองไปสักพักใหญ่ๆแล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งงานนี้เนี่ยพี่หนูแหม่มก็ได้มีการถามแล้วค่ะว่าเตรียมการอธิบายให้ลูกฟังในอนาคตอย่างไรนะคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการตอบกลางรายการนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าตอบดีเอามากๆเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมโดยงานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะบ้างก็บอกว่าเธอคือที่หนึ่งมากการพูดการจาดีมีวุฒิภาวะดีมากๆนะคะบางก็บอกค่ะว่าวุฒิภาวะดีทัศนคติเลิศไม่ตุยใหม่นั่นเองล่ะค่ะ